ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ครับผม คลิปนี้ก็จะมาทำการ ปลดล็อก ตัวล็อกใบมีดนะครับแล้วก็ ยิงใบมีดขึ้น ด้านข้างนะครับหรือว่าที่ว่าตั้งใบมีดนะครับ พอดีได้จังหวะพอดีกำลังจะย้ายรถเกรดนะครับผม ไม่ได้ไปงานการกุศลครับไปกาฬสินธุ์ เดี๋ยวไปที่ไหนกันเดี๋ยว คลิปหน้า จะถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ก็มาดูขั้นตอนแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวแรกก็จะบอก ตำแหน่งที่เราดูว่ามันจะเข้าล็อกยังไงนะครับ อันนี้คือ mark มันนะครับ ที่ตรงมันจะเป็นสีดำนะนี่ สีดำ ถ้ายกขึ้นด้านซ้ายแต่รุ่นนี้ออกแบบมาให้ยกด้านซ้ายนะครับก็ดูจากตัวกระบอกนะครับ ตัวกระบอกนี้จะหันไปด้านซ้ายถูกออกแบบมาให้ยก ทางด้านซ้าย ได้คล่องหรือได้สะดวกได้สูงกว่าแต่ถามว่ายกขวาได้ไหมขวาก็ยกได้เหมือนกันนะครับ ยกได้ทั้งสองข้างแต่ด้านซ้ายมันจะยกได้สูงและก็ สามารถตั้งได้90องศาครับผม นี่ ถ้ายกไปด้านซ้ายตัว mark นี้นี่ ถ้าเรายกไปด้านซ้ายตัว mark นี้จะอยู่ตรงนี้ครับมันจะเลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้ายกด้านขวาตัว mark นี้ก็จะเลื่อนมาตรงนี้ครับตัว frame นี้มันจะโยกได้นะ เดี๋ยวให้ ดูสลัก ตัวสลักนี้ <coughs> ตอนนี้มันเป็นระบบธรรมดาเนาะตามราคาเขาแหละ มันไม่มี ไฟฟ้ามี solenoid บอกสถานะต่างๆนะครับ แต่นี้จะใช้ระบบลมนะครับระบบลมยิงแกนลูกสูบด้านในถีบสลักออกครับหรือถีบสลักเข้า <coughs> นี่นะครับ พอเรายิงกดสวิตช์ยิงปั๊บตัวสลักนี้มันก็จะดันเข้าไปครับโดยใช้แรงลมนะครับ รุ่นนี้ถ้าพวกแคทเขาจะใช้น้ำมัน ระบบน้ำมันท็อปครับ ยิง แต่ถ้า 140G ก็จะเป็นระบบลมเหมือนกันนะครับ แต่ HK ก็จะเป็นใช้แรงดันน้ำมันท็อปแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะยากหน่อยเพราะว่า ตัวสลักนี่มันหลวมนะครับ เวลาตอนเรายิงเข้าคืนเนี่ยเราต้องลงมาดูมันไม่ตรง mark ครับ <coughs> ก็คือมันจะไม่เหมือน Cat เนาะที่ว่ามันจะเป๊ะเลยครับ ถ้าตัว Cat นี่ mark มันจะอยู่ตรงระหว่างโอ้แสง มันจะอยู่ตรงสลักตรงนี้แหละครับ mark มัน เนาะอันนี้ก็สายชาร์จแปลงเอาครับ อันนี้แหละคือตัวยิงสลัก ล็อกใบมีดนะครับ ต้องดูลมด้วยนะครับลมเยอะแค่ไหน ตั้งนานแล้วยมลมเพิ่งขึ้น สี แดงยังไม่ถึงเขียวเลย แต่ก็ยิงได้อยู่ครับ กดขึ้นสีเหลืองครับ เดี๋ยวก่อนเราจะ ตั้งยังไงให้เห็น ตรงนี้ก็ได้เนาะผมจะตั้งตรงนี้ ให้เห็นแค่ท่าทางก็พอแล้วครับ จะยกใบมีดครับ อันนี้คือหลุดแล้วนะครับเนี่ย เรายิงสลักหลุดแล้ว อันนี้เราจะยกไปด้านซ้ายนะครับเราทำการ กดกระบอกด้านซ้ายลงนะครับ ยกด้านขวาขึ้นนะครับ ให้ดูตำแหน่งสลักนะครับ ตรง mark นี่ มันตรงนะครับที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับ แต่ว่ามันจะยิง สลักเข้าคืนไหมครับ ถ้าสลักตรงแล้วเราก็ทำการกดสวิตช์ออกครับ เดี๋ยวลงไปดูก่อนมันตรงไหม รุ่นนี้มันไม่แม่นนะครับมันไม่มีสถานะไฟบอกครับ แม่มันไม่ออกให้นี่ อย่าว่าแต่ตรงเลยแค่นี้มันยังไม่ออกให้เลยครับ นั่น ก็สลักมันไม่ยอมยิงออกให้นะครับ มันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ได้ถอดตัวกระบอกนั่นออกครับเดี๋ยว แต่ถือค้อนมามันออกเฉยเลยครับว่ามันยังไม่ตรงละไม่ยังไม่ตรงนะครับ ต้องขยับ กระบอก สุดแล้ว <laughs> นิดเดียวเมื่อกี้ อ่ะตรงหรือยังวะเนี่ย <laughs> นี่แหละมันยากไอ้ตรงต้องขึ้นลงขึ้นลงเลยนะครับ อ๋อตรงแล้วครับแต่ว่ามันยังลงไม่สุดแต่เดี๋ยวเราโยกใบมีดนิดหนึ่งนะครับ มันเข้ายังไม่สุดนะครับ ดันกระบอกนั้นช่วยเปิดแอร์ก่อนร้อน สไลด์ใบมีดนะครับไปด้านซ้ายให้สุดนะครับ เราทำการยกกระบอกด้านซ้ายขึ้น พอมันเริ่มมุมด้านขวาเริ่มลอยแล้วก็ทำการดันหรือกดกระบอกด้านขวาลงนะครับ ทางอะไรขึ้นมาแบบนี้ ไม่รู้สลักมันเข้าสุดหรือยังอันตรายอยู่นะครับเดี๋ยว ทำการโยกให้สลักมันเข้าให้สุดก่อนนะครับ โยกก่อน เพื่อให้มันเข้าให้สุด ยกขึ้นนะครับ ทำการดันกระบอก ดันเฟรมซ้ายขวาขึ้นด้วยครับ ตัด <laughs> เดี๋ยวโยกเอาขี้ดินลงก่อนครับ พอย้ายขึ้นทางดำเราจะเคาะดินออกให้หมดนะครับ อันนี้คือท่าเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ถ้าหางโรเบตมันหางมันสั้นนะครับ มันก็จะขึ้นท่านี้แหละครับ เดี๋ยวรอเทรลเลอร์มาก่อนเนาะ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน มาถึงหรือยัง ยังนะครับ อึ๊บ โอ้ สลักเข้าสุดไหม สลักเข้าสุดแล้วนะครับ ปลอดภัยครับ นี่สลัก แล้วก็จะอยู่ท่านี้นะครับ แล้วก็ถอยขึ้นนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวค่อยชมกันใหม่คลิปหน้าตอนขึ้นเทรลเลอร์นะครับ